สวัสดีครับ นี่ภาค2นะครับ หลังจากนั้นกล้องตัดไปเองดูดิครับ ผ่านไป ครึ่งชั่วโมง
สวย
ดูดิครับจะสวยหรือเปล่า
อันนี้ก็ยังไม่ได้
แบบ
กุย นี่ก็
ซั่วไปหมดโอ้จะได้กี่ดาวเนาะ
ทำไม
อาทา
ไม่ให้ดาวกดเลย
อันนี้ทาให้เสร็จครับ นะครับ
ยังไม่ได้ทานี้เลย
ตั้งใจ มีความตั้งใจของเขา แต่ทาเลอะออกมานอกเส้นตลอดเลย
แต่ไม่ออกนิดหน่อย
ไม่ออกนิดหน่อยอ้าว นะครับดูความตั้งใจเขา ได้ไหม
เพิ่งมาอยู่กับนายพึ่ง
ทาให้เสร็จก่อน
ฉันก็เริ่มทาอยู่นี่ไง ฉันก็ทาอยู่นี่ไง
การบ้านมี3เล่มทำวันละเล่มไปก่อนนะเพราะที่นี้หยุด3วัน เป็นวันหยุดพิเศษวันจันทร์ไปอีกทีวันอังคารนะครับ อ้าวนี่นะครับ
แล้วครับ
อ้าว ฝากกดไลค์
ลืมโรงเรียน
เอาโรงเรียนน้องไม่อยากทาไม่ใช่เหรอไม่ต้องทาหรอก
ทาแต่เมฆ
ทาแต่เมฆก็ทา
แล้วก็มีเสามาอีก
ไม่เติม
ต้องทำมาอีกนะเสาอะ
เดี๋ยวนะครับเอาฝากกดไลค์กดแชร์ก่อน
กด subscribe
หันหน้าดูกล้องเอาพูด
แล้วก็กดกระดิ่งกองเกงแล้วก็กดทุกอย่างให้พี่อั่งเปาด้วยค่ะ ไปชมกันเลย
เอาเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ
สวัสดีครับไปชมกันเลย
ไปชมอะไร
ไปชมพี่อั่งเปาด้วยครับตอนกลางคืนลองไปเทศไทย ไปชมกันเลย
<laughs> มั่วจริงๆเอา bye bye ยังไง bye bye สวัสดีครับ